มา เฮ้ย ได้มาเท่าไหร่ big win นะเพื่อน อ้าว mega win เข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห ได้มา251 บาทนะคะเพื่อนนะ super mega win นะจ๊ะ โอ้โห มุนยังไม่ทันอะไรเลยนะคะ กำไรของเราก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องแอมเป็ดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะคะ เว็บ UPALY123 นะคะโอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมสล็อตนะคะ ให้เรากดเข้าไปสล็อตเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะ อยู่ในค่าย PG นะคะให้เรากดเลือกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ค่าย PG นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในค่าย PG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Medusa นะคะมันจะมีภาค1ภาค2เนาะเพื่อนเนาะนะMedusa ภาคนี้เลยนะเพื่อนนะ โอเคมา ให้เรากดเข้าสู่ระบบไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ให้เรากดเริ่มต้นหรือที่สตาร์ทกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะ เกมนี้นะคะ เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่6 บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทเนาะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเบ็ด6 บาทกันก่อนเลยดีกว่านะคะเห็นไหมคะ ทุน200นะคะ เพื่อนวันนี้นะโอเคมา เรามาดูตารางอัตราจ่ายของเขากันก่อนเลยดีกว่า
Okay.
โอเคนะคะ นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกก็จะเป็น ตัว Y นะเพื่อนนะหา scatter หรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ item ของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะเพื่อนนะ ก็จะมีประมาณนี้เลย ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ scatter นะคะ ถ้ามา3ตัวเราก็จะได้ free spin นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเพื่อนเนาะอันนี้นะคะ รายเดิมพันของเขานะคะ ก็จะมีอยู่30รายนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ ว่า เล่นกันยังไงนะเพื่อนนะ โอเค ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา ได้มาแล้วนะคะ10 บาทนะเพื่อน โอ้โหได้มาเท่าไหร่19 บาทนะ ทุน200 บาทนะคะจะทำกำไรได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่อย่าลืมนะคะถ้าใครมีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะโอ้โห scatter เข้านะเพื่อนนะหมุนยังไม่ถึง5รอบเลยนะคะมา10 free spin เด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะว่า10 free spin ตรงนี้นะคะจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะคะ ทุน200 บาทนะเพื่อนนะ มา เฮ้ย โอ้โหได้มาเท่าไหร่ big win นะเพื่อน อ้าว mega win เข้าไปแล้วนะคะ โอ้โหได้มา251 บาทนะคะเพื่อนนะ super mega win นะจ๊ะโอ้โหหมุนยังไม่ทันอะไรเลยนะคะกำไรของเราก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อ้าวมา มาบวก30เข้าไปแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห อ้าว big win นะเพื่อน ก็มาดิครับ โอ้โหกำไรเน้นๆเลยนะเพื่อนนะหมุนไม่กี่รอบเองนะคะ mega win นะคะ130 บาทนะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปกันนะคะโอ้โห big win อีกแล้วเพื่อน60 บาทนะจ๊ะ โอ้โหเราได้มา383 บาทแล้วนะคะ มา วาย17 บาท หมุนไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะ มา free game เรานะคะ มา big win อีกแล้ว Mega win นะคะ180 บาทนะเพื่อนนะโอ้โหกำไรของเรานะคะตอนนี้ก็ โอ้โหรวมทุนด้วยได้มา800กว่าบาทแล้วนะเพื่อนนะรวมยอดกันดีกว่า free game ของเรานะคะ โอ้โหได้มา655 บาทจุด60 สตางค์นะเพื่อนนะโอ้โห free game ของเรานะคะได้มาคุ้มมากเลยนะเพื่อนนะโอเค มาเดี๋ยวเราลองมาหมุนต่อกันเลยดีกว่านะคะเพิ่ม bet อีกนิดนึง อ่ะ18 บาทไปเลยนะเพื่อน ได้มาอีกแล้ว48 บาทนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อ่ะหมุนไปเรื่อยเลยนะเพื่อนนะ16 บาทนะคะเบส18 บาทได้มา16 บาทเนาะ อ่ะมาลดเบ็ดเหลือ12 บาทนะเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวอุ้ย scatter มาหรือเปล่าโอ้ยไม่เข้า มา6 บาทได้ครึ่งหนึ่งนะเพื่อนนะดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ยได้มาเท่าไหร่46 บาทนะจ๊ะ อ่ะ โอเคเนาะมากำไรของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุน200 บาทนะคะได้กำไรมา400แล้วนะเพื่อนนะรวมทุนได้มา600 บาทเนาะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครเข้ามาชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า